บอน black magic ไม้ฟอกอากาศ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้ ปลูกทิ้งไว้ผ่านไปหนึ่งเดือนโตขึ้นอย่างสวยงาม ลักษณะบอน black magic มีใบคล้ายรูปหัวใจขนาดใหญ่ สีเขียวและสีดำ ตัดกันอย่างสวยงามค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมต้นบอน black magic นะคะ เชิญชมค่ะ ต้นบอน black magic เป็นต้นบอนที่ชอบน้ำ เมื่อเราปลูก black magic เราต้องรดน้ำวันละสองครั้ง หรือไม่ก็อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ มิฉะนั้นใบบอนจะเหี่ยว แต่วันนี้ย่าย่ามีวิธีมีเทคนิคที่ปลูกบอน black magic โดยไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ และใบก็จะไม่เหี่ยว ใบจะสดชื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องรดน้ำอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะ ว่าทำอย่างไรบอน black magic จึงมีใบสวย โดยไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ เราก็จะเห็นใบสวยๆของเขาผลิมาทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเขียว เขียวจนกระทั่งกลายเป็นสีดำค่ะ พออยู่หลายๆวันโดนแดดมากๆ ใบสีเขียวก็จะเป็นใบสีดำนะคะ เป็นบอนที่แปลกประหลาดค่ะ มีสองสีในหนึ่งกอ คือมีสีเขียว เมื่อใบเริ่มออกใหม่ๆจะเป็นสีเขียว พอโดนแดดไปวันสองวันก็จะกลายเป็นสีดำ สีดำจึงเป็นใบที่แก่กว่าใบสีเขียวนะคะ ยิ่งโดนแดดมากๆจะเป็นสีดำเข้มขึ้น ควรปลูกบอน black magic ไว้ในที่มีแสงแดด หากเราปลูกไว้ที่ร่มๆ ใบจะเป็นสีเขียว และก้านจะยาวย้วย ไม่เป็นทรง บอน black magic เป็นบอนที่ชอบน้ำ จึงนิยมปลูกตามสวนน้ำ ริมบ่อน้ำ หรือน้ำตกต่างๆ วันนี้ย่าย่านำเทคนิควิธีการปลูกบอน black magic โดยไม่ต้องรดน้ำทุกวัน มาให้เพื่อนๆชม และสามารถดัดแปลงวิธีการไปทำที่บ้านได้เลยค่ะ คือการปลูกลงในภาชนะที่ขังน้ำได้ อย่างนี้นะคะ เช่นถัง กะละมัง อ่างบัว หรือท่อบ่อ เอาน้ำใส่ไว้ให้เต็ม แล้วนำบอน black magic ลงปลูก เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ สี่ห้า วันมาเติมน้ำให้ครั้งหนึ่ง ไม่ต้องรดน้ำทุกๆวัน ต้นบอนก็จะเจริญเติบโตเต็มที่ เพราะบอน black magic เป็นบอนที่ชอบน้ำ ใส่ปุ๋ยคอกให้เดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งกำมือ สลับกับปุ๋ยบัวที่เป็นเม็ดนะคะ ใส่ปุ๋ยบัวก็ใส่ลงไปในน้ำนี้ เหมือนเราใส่ปุ๋ยให้ต้นบัวนั่นเองค่ะ ต้นบอนก็จะแตกกออยู่ตลอดเวลาทั้งปีนะคะ การปลูกลงในภาชนะที่มีน้ำก็ทำให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องมารดน้ำทุกวันนะคะ ยิ่งเป็นหน้าร้อนบอน black magic ต้องการน้ำมากค่ะ น้ำในถังนี้เราใส่ไว้เต็มอย่างนี้นะคะ วันสองวันเรามาดูน้ำก็จะลดลงไปเยอะ เพราะเขาจะใช้น้ำเยอะในการที่ทำให้ใบมีความสดชื่น ให้ก้านชูชันขึ้นมา เมื่อลมพัดผ่านมาใบบอน black magic ก็พัดลมส่วนหนึ่งนะคะ เข้ามาที่บริเวณบ้านทำให้อากาศเย็นสดชื่น และบอน black magic มีคุณสมบัติเป็นไม้ฟอกอากาศทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ทุกๆวันค่ะ ปลูกไว้สักหนึ่งต้น พอหนึ่งเดือนผ่านไป ก็จะแตกกอขึ้นมาเป็นหลายต้นแล้วค่ะ หากมีพื้นที่พอที่จะวางถัง วางกะละมัง และมีแดดส่องถึง ก็ปลูกไว้สักหนึ่งต้นค่ะ ไม่เป็นภาระเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน หนึ่งเดือนผ่านไป เราก็จะได้ต้นบอน black magic กอใหญ่ สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นให้กับบริเวณบ้านนะคะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย